Telomere เนี่ย จะสั้นลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่อายุน้อย
ทำไมอย่างนั้นนะคะ
ก็เพราะว่ากิจกรรมของร่างกายของเรามันเยอะ
อันดับแรกเลยอาจารย์จะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราอ้วนเราจะแก่เร็ว ทุกคนมักจะมองว่าน้ำผลไม้ดีต่อสุขภาพใยอาหารก็ไม่ได้ น้ำตาลในเลือดก็จะขึ้นเร็ว
โพสอย่างนี้เลยนะโพสอย่างนี้เลยนะโพสอย่างนี้เลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันสบายๆนะคะ พี่นี้ก็ทำงานเหนื่อยหนักมาตลอดสัปดาห์แล้ว วันนี้วันหยุดของพี่นี้ค่ะ ผ่อนคลายกันบ้างนะคะ ทีนี้ในวันหยุดเนี่ยเราก็อยากจะมาหาความรู้ หรือว่ามาหาวิธีการที่จะดูแลสุขภาพของเราบ้าง แล้วตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ คนที่อยู่ในอายุที่สูงวัยนะคะ อยากจะทำงานให้เหมือนตอนตัวเองที่เป็นหนุ่มสาวเลยนะคะ ถ้าเราจะเป็นแบบนั้นเนี่ยวิธีกินวิธีอยู่พฤติกรรมต่างๆเนี่ยต้องพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ปรียาลีละหกุลนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อยากให้อาจารย์ดูค่ะว่าอาหารที่ทานอยู่เนี่ยทานได้หรือทานไม่ได้นะคะ
อันดับแรกเลยถ้าเราอ้วนเราจะแก่เร็ว สาเหตุที่สำคัญเลยเทโลเมียร์คนอ้วนเนี่ยจะสั้นเร็ว เป็นสาเหตุที่ทำให้เราแก่เร็ว วันนี้อาจารย์ก็เลยลองมาให้ดูตัวอย่างอาหารที่กินแล้วทำให้เราน้ำหนักขึ้นเร็วมาก คอนเซปต์ของอาจารย์ก็คืออร่อยได้อร่อยดีไม่มีอ้วน
อืม
นะอันนี้คือข้าวมันไก่2จาน จานนี้เราจะเห็นว่ามีเนื้อ มีหนัง
ค่ะ
มีข้าวเยอะ แถมมีเครื่องในอีก แต่อันนี้อาจจะดีขึ้นถ้าเราตักข้าวออกสักครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เหลือแต่เนื้อล้วนๆ ถัดมาน้ำจิ้มอย่าเยอะนัก
อ๋อน้ำจิ้มนี่เหรอคะ
เพราะน้ำจิ้มนี่ก็จะมีเกลือเยอะ น้ำซุปถ้าใครเข้าโครงการลดน้ำหนักอาจารย์จะโดนสั่งห้ามกินน้ำซุป
น้ำซุปนี่เหรอคะเราคิดว่ามีแต่น้ำเฉยๆ
ใช่เพราะปัญหาของน้ำซุปปัจจุบันก็คือเกลือ ทานสักคำสองคำพอ ทีนี้มาอีกอันนึงก็คือก๋วยเตี๋ยว ถ้าเป็นแห้งเนี่ยเราจะทานจนเกลี้ยงหมดเลย เพราะฉะนั้นทั้งเกลือทั้งน้ำตาลจะได้ไปเพียบ
อืม
แต่ถ้าสมมติเราทานเป็นน้ำเนี่ยเครื่องปรุงจะอยู่ในน้ำซุปซะเยอะ แล้วอาจารย์ก็จะบอกทุกคนว่าไม่ให้ซดน้ำซุปจนหมดชาม จะลดเกลือได้ค่อนข้างดีเลย ถัดมาจะเป็นผลไม้ ทุกคนมักจะมองว่าน้ำผลไม้ดีต่อสุขภาพ จริงๆแล้วในนี้ก็คือน้ำตาลทั้งนั้น น้ำส้มคั้นแก้วเนี่ยได้มาจากส้ม6ลูกตรงนี้ เพราะฉะนั้นหนูจะได้น้ำตาลจากส้ม6ลูกไปพร้อมๆกันใยอาหารก็ไม่ได้ น้ำตาลในเลือดก็จะขึ้นเร็ว
บางคนเมนูลดน้ำหนักของเขาคือผลไม้เลยนะคะ
นั่นแหละเขาจะได้ในแค่ช่วงแรก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจากผลไม้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นผักใบ
ใช่ผักใบทุกชนิดนะผักหัวไม่เอานะที่กินได้ไม่อั้นเลยสำหรับคนลดน้ำหนักคือเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่ไม่ติดมันไม่หนัง
อันนี้ก็เป็นเทคนิคการรับประทานอาหารที่เรีย่กว่าจะดูแลน้ำหนักของตัวเอง
ใช ใช่เพราะเรารู้แล้วว่าอ้วนแล้วแก่เร็ว
อาจารย์คะแล้วอย่างพฤติกรรมการใช้ชีวิตล่ะคะเพราะว่าในคนเมืองเนี่ยจะทำงานหนัก
อือฮึ
นอนพักผ่อนน้อยความเครียดค่ะ
มีผลทั้งนั้นเลยพวกนี้ทำให้เราอ้วนได้หมดเลยทีนี้บอกโอ๊ยแล้วอย่างนี้จะจัดการกับชีวิตตัวเองยังไงอะโน่นก็ใช่นี่ก็ใช่ทั้งนั้นเลย <laughs> อันดับแรกเลยก็คือให้ทุกคนตื่นขึ้นมาชั่งน้ำหนักทุกเช้าลดทุกอย่างที่กินดื่มน้ำให้ได้3 ลิตรต่อวัน
ค่ะ
เดินให้ได้อย่างน้อย 19,000
ตอนนี้เราพอทราบเรื่องพื้นฐานแล้วนะคะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของพฤติกรรมต่างๆแต่เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องที่ลึกกว่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ตัวต้นเหตุเลย
ค่ะ
ไม่ใช่เจ็บป่วยแล้วมานั่งรักษาด้วยการกินยารักษาปลายทาง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่าเราควรจะต้องไปแก้ที่ตรงไหน
ถ้างั้นต้องจูงมืออาจารย์แล้วค่ะไปพบกับท่านอาจารย์พิเชษฐ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ปิยา
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีคุณนิลาวัณย์ครับ
เราทราบถึงเรื่องของเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทโลเมียร์เดี๋ยวนี้นะคะคนเนี่ยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะแต่ว่าหลายคนยังมีกำลังทำงานอยากจะให้ตัวเองเนี่ยกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะคะเขาควรจะต้องทำอย่างไรคะ
ใช่ เรารู้จักพักผ่อนไม่ทำงานมากไปไม่เครียดไปตลอดเวลานะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำให้เทโลเมียร์ไม่สั้นลงกว่าปกติเราก็จะสามารถที่จะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สดใสสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้เรื่อยๆ
คือว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเราจะมีจำนวนเทโลเมียร์
ประมา ณ 10,000 base pair
10,000 ถึง 15,000คู่ base pair
เขานับเป็น base pair นะครับที่ปลายเทโลเมียร์เขาจะนับความยาวของเทโลเมียร์นี่เป็น base pair
ค่ะ
ประมาณ 10,000 นะครับ
ค่ะ
จะสั้นลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่อายุน้อย
ทำไมอย่างนั้นนะคะ
ก็เพราะว่ากิจกรรมของร่างกายของเรามีเยอะมันจะสั้นลงมากในช่วงต้นๆของวัยสั้นลงช้าในช่วงหลังของวัยนี่ถ้าหากจะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็วัดได้ดีตอนที่เรามีอายุมาก
ทีนี้เราอยากจะมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นแล้วล่ะเราจะมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นได้จากอะไรคะ
เราเนี่ยทำงานวิจัยเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นโดยการกระตุ้นเซลล์ที่ปัจจุบันนี้คนรู้จักกันทั่วไปคือ killer T cell เซลล์เนี่ยเราให้มันเกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมสารสกัดธรรมชาติของเรามังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบกนี่แหละครับ เราใช้แล้วมันก็จะสามารถไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตมันมีมากขึ้นแล้วเราใช้นวัตกรรมเนี่ยในการจัดการกับปัญหามะเร็งเราก็ได้มีการทดสอบตั้งสมมติฐานแล้วก็พิสูจน์สมมติฐานตรงนั้นภายใน 8 สัปดาห์ความยาวของเทโลเมียร์นี่เขาเฉลี่ยแล้วยาวขึ้น 408 base pair ยาวขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าสั้นลงจะแก่ลงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั้นลงนะ มันยาวขึ้นอีก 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 หมายความว่าไง เราไม่แก่ลงนะเรากลับหนุ่มสาวขึ้น การสั้นลงโดยเฉลี่ยของคนเนี่ยสั้นลงอยู่ที่ประมาณ 70 base pair ต่อปี
ต่อปี
ของเราใช้เวลา 8 สัปดาห์ มันยาวขึ้น 408 base pair ต่อปี ทั้งหมด 408 base pair
โอ้โฮ ก็แสดงว่าเราเด็กขึ้น5ปีกว่าเกือบ6ปีเลยเหรอคะ
ก็หมายความว่ากลับไปหนุ่มสาวอีกทีอ่ะนะก็มี
ค่ะ
active มีกิจกรรมที่ตัวเองอยากจะทำก็ออกไปทำได้ออกกำลังกายมากขึ้นทำงานก็ได้ทำได้มากขึ้น จะไปโฟกัสในเรื่องอะไรก็ทำได้ดีขึ้น สมาธิก็ดีขึ้นนะครับ อันนี้จะเห็นชัดเจนกับคนที่มีความยาวเทโลเมียร์ยาวและสั้นนะครับ
อืมค่ะอาจารย์คะนวัตกรรมนี้เราเรียกว่านวัตกรรมวัฒนชีวาใช่ไหมคะ
ครับชื่อมันบอกนะฮะว่ามันคืออะไรนะ
ค่ะ
วัฒนชีวานะครับ
ใครบ้างคะที่ควรจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนี้
คำตอบคือทุกคน
ทุกคนเลยนะคะอาจารย์
ทุกคนจริงๆหนุ่มสาวก็ใช้ได้นะแล้วก็คือแต่ว่าเราจะไม่ย้อนวัยนะเพราะย้อนวัยหนุ่มสาวไม่ได้ ก็เป็นแต่ชะลอวัยชะลอไม่ให้มันแก่ลง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการสร้างความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง ถ้าหากว่าเราไปสร้างความยาวเทโลเมียร์โดยไม่เลือกในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์มะเร็งเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็ง ถ้าเราไปสร้างความยาวของเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็ง เซลล์นั้นจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งที่อมตะเป็นปัญหาเลยนะครับ คนที่จะใช้นวัตกรรมเทโลเมียร์เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังสิ่งนี้ แต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจอยู่ เพราะว่าเราพัฒนาจากสิ่งที่เราสร้างภูมิคุ้มกันแล้วแก้ไขปัญหาของคนที่มีปัญหาจากภูมิคุ้มกันน้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
เราก็เชื่อว่ามันจะไม่มีปัญหาของการที่ใช้แล้วทำให้เซลล์มะเร็งกลายเป็นเซลล์ที่มีความมีอมตะ
มีความเป็นอมตะ
แต่เซลล์เหล่านั้นจะถูกทำลายซะก่อนนะฮะแล้วเซลล์ที่เหลือก็มีการสร้างเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นปลอดภัยจากเรื่องนี้แน่นอนครับ
ในสังคมของเราก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราทุกคนสามารถดูแลสุขภาพพฤติกรรมอาหารการกินต่างๆดูแลตัวเองนะคะจากภายในออกมาสู่ภายนอกได้
ครับ
ก็จะทำให้เราเนี่ยสูงวัยอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพนะคะทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้นะคะอาจารย์
ผลิตภาพหรือว่า productivity ของเราเนี่ยหรือของคนทั้งประเทศโดยรวมเนี่ยก็จะดีขึ้นประเทศชาติก็จะไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องถอยหลังนะ
ไม่ต้องเป็นภาระเยอะ ค่ะ
จากการที่มีคนต้องมา พึ่งคนอื่นมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะเข้าไปติดตามดูได้นะคะค่ะ
ครับ
ที่ Facebook นะคะเพจชีวี100ปีมีสุขคลิกเข้าไปตรงนั้นนะคะจะมีข้อมูลรายละเอียดแล้วก็จะมีรายการไลฟ์ของอาจารย์พิเชษกับอาจารย์ปิยาอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ แหมวันนี้ต้องถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะสำหรับพี่นิเลยที่ได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้พบกับเรื่องดีๆแบบนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยทำงานหนักมากแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองหรือว่าคิดว่าตัวเองดูแลตัวเองดีพอแล้วแต่อาจจะดูแลไม่พอนะคะก็มาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนวัตกรรมนะคะท่านก็คิดค้นอะไรดีๆมาสู่สังคมนะคะและขอให้ทุกๆท่านนะคะได้ย้อนวัยนะคะมีความสุขมีความหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาขอบพระคุณอาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็อาจารย์ปริยามากนะคะที่ทุ่มเทคิดค้นสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ